จ้าขุดได้บ่ขุดขุมของน้ำ
ได้
เดี๋ยวมื้อหน้าให้เจ้าขุดกับบ่าวเทิด
เลย
เคยเฮ็ดบ่
เคยเห็ด
เจ้าก็รู้
และเอากระพุ้ยกระพุ้ยโตซีน่ะเจาะก้นมัน
เออ เจ้าเคยไปขุดรับจ้างบ่
เจ้าก้นมันเฮ็ดหยังน่ะ
เลย เจาะก้นมันพังมองระบายขี้
แม่นแต่บ่
ไอ้ขุดแต่ดุมซื่อๆนะขุดดุมลงแหละ
อ่าพี่น้องบาดนี้เนาะโอเคพี่น้องเด้
ให้เจ้าขุด
อจบ
แล้ว
ได้บ่
คลิปกันเด้อบาดนี้
เจ้าสิใส่ท่อเอาบ่
ให้ท่อเอา
เรียกว่าใส่กระพุ้ยแบบกระพุ้ยตัดนั่นตัดเอา
บ่
เจาะก้นมัน
ฉลาดเลยเนาะ
แม่นอืมใจดีใจน้ำสาวใบเรื่องเฮ็ดหัวเฮ็ดแค่นี่ก็รอเบิ่งอีกก่อนลักหัวนี่ต้องไปตัดอยู่ไสสาวใบ
บ่ฮู้เฮาบ่ฮู้
เฮ็ดก็ต้องได้เฮ็ดเอาทอแต่หอบเฮือนแล้วก่อนเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดทางซอยเด้
แม่นเพราะ
แต่เพิ่นดุดถิ่มเด้
ลังเนี่ยประมาณประมาณห้าสิบหลักก็พอแหละ
เป็นทางซอยนี้
อืม
ไอ้
หึ
ห้าสิบหลักเห็นห่างๆก็ใส่น้ำมักจับสามเซนก็พอ
จักมันเด่นใช่นะหมกจับ
จากอ๋อ
เป็นของก็ยังได้ค่อยไปนะ
โอเค พี่น้องเอ้ยโห
เป็นของเลย
เป็นของด้วยบ่สบาย
เออ
อ้าต่อบ่ได้เปิดแพทบ่
บ่ได้เปิดนะ
ยานกบยานกบแถวนี้มันมีลายดับหมด
เออก็แถวนี้มันบ่หลาย
เขาสร้างคนนะเขาสร้างยังเขาสร้างคนมาทุกข์แล้วก็หากินเก่ง
ถูกแล้วปัญหากินเก่ง
เลย
เขา
สุดยอด
เขาสร้างเจ้าน่ะทุกข์
ทุกข์
และหากินเก่ง
หักหากินเก่ง
แย่ไข่มดแดงก็เก่ง
เก่ง
หาหยังอีกแหน่เก่งคุจิโร่ก็เก่ง
เก่งคุณกิโลพี่ก้ายนี่นะให้คุณพินนะเขาได้ห้าร้อยบาทเลยมือเดียวนะเขางง
เออ
<laughs> ตัวละบาทเด้
นะ
เก่งอีหลีสาวใบเก่งเก่งเก่งพี่น้องเอ้ย
ปีนี้นั่นเอ้ยเจ้ยบ่ซื้อเดี๋ยวนี้นะพี่ก้ายนี่คอยไปขายนะเอ้ยเจ้ย
เจ้า
มือหนึ่งนะสี่ห้าโล
อันนั้นเด้เจ้ากลกกหญ้ารอบมื้อนี่ก็เป็นบ่
เป็น
มามื้อหน้าเจ้ากลให้ข้อยเบิ่งเด้อ
ดึงเอาเลยไปยากแบบบ่ยากแบบใส่เสียมดึงเอาคือเขาโลการ
ดึงได้เพราะว่ามันฝนตกเนาะ
ยามลก เอ้ย
ดึงได้อยู่ตอนสมมุติว่าเจาะน้ำเจาะในเจ้าสิให้เจาะปานใดสบาย
เจาะนะ
แม่
บ่ฮู้อิงตาม
ติดตามเลย
อิงตามที่เจ้าสิเฮ็ดให้เพื่อความปลอดภัย
<laughs> เอ้ย
โอ้ถือว่า เป็นคำตอบที่ดีเพราะเราบ่ได้เรียกร้องหยังเด้บ่ได้อยากได้นะนั่นนี่
แม่น บ่อยากได้หยังเออแต่กี้คือบ่เทิดเว้าแล้วกันเราก็บ่ได้อยากได้หยังเนาะอยากให้เมียเราดีซะเซาแล้วว่ะแต่กี้เนาะ
โอ้แม่นเดี๋ยวสิหากินเองดอกเราว่าดีเท่าแล้วนะ
แม่นเดี๋ยวหาอยู่หากินหาอยู่หาอยากเอง
หากพวกคอยนะหาเงินแล้วบ่เห็นเงินนะคอยคอยคิดไปอย่างอื่น
เครียดบ่บัดแล้ว
เราหาเงินเราบ่ได้ให้คอยเก็บ
ให้เราหาบัดนี้ข้อยสิให้เราเจ้าเก็บบัดนี้ข้อยสิบอกเราเองเด้อ
ถ้าว่าเงินคอยเสียก็มีแต่คนอื่นเอาบ่มีดอกว่าคอยสิไปซื้อเลอะเทอะว่าคอยสิไปซื้อหันซื้อนี่ฮึ
ร้านค้าเพิ่นเอาเนาะ
โดย
<laughs>
<laughs>
เออร้านค้าเพิ่นเอาสบายอ้าวหมอนก็ได้คนละอันน่ะเด้ฮะหมอนอันหนึ่งหมดไป
คอยอยากได้แต่ที่นอนเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> หมอนเอามาตอนนั้นน่ะแม่นเราแก้ศพออกแล้วก็อันนั้นเนาะถุงมันน่ะนะศพหมอนน่ะ
แม่นหมอนเอื้อยนั่นให้บ่
เออ
นั่นแหละ
ตอนเรือแต่หมอนค่อยบ่นี่
เออแหละ เหลือแต่หมอนเจ้าบ่มีศพแล้วแก้บ่ได้บัดนี้
อืม
หมอนอันนี้นะมีจักปอกและมีใจทางกลางแล้ววะ
ข้อยบ่เอารุ่นมีศพ
เราย้านเราแก้บ่
แม่น
อันนี้นะของหยานี่นะ
ฮะ
ของหยาคู่มักใส่หมอนแบบนี้
เห็นบ่
เลย
เจ้าก็ได้นอนหมุนของยาคูเด้อหมุนหมอนยาคูอันใดอันนี้สิขังอยู่บ่สบายนี่ขังบ่หึ
ขังยัง
นี่ช่องลมนี่
อยากขังก็ขัง
ค่อยเอาไว้ไว้นี่ก็ได้
คันว่าคนเขาใส่กระแจนี่คนอยากขี้ลักนี่อยากเขาอยากปีน
ฝนฝนสาดบ่
บ่ช้าแค่นี้
เอาได้
เพราะว่ามันต่ำอยู่เนาะทวนมันยาวเนาะ
อื้อ
ทวนมันยาวผลน่ะสิสาดบ่ถึง
อาจพวกมนุษย์นี่เขาคงสิบ่เห็นดอก
เห็นบ่
พวกพวกมนุษย์มนาน่ะบ่
เอ้ยพวกสิขี้ลักเก่งนะ
เออ
แบดเบิร์ดบาดนี่บ่ต้องแพ้เอ้ย
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์อ้ายดีใจเด้ครับ
ใจเรื่องไหนล่ะ
ดีใจเรื่องนี้แล้วสบายเฮือนซานแล้วลุล่วงไปด้วยดี
คันค่อยนอนนี่กลางคืนนี่มันคือกันพ้นตกแห้งมันยังสีหัวอีก
เนี่ย
สังกะสีนี่ร่องน้อยหรือร่องใหญ่อ้าย
ชาวใบพูดแล้วเรื่องลาบงัวดิ <laughs> คอนเทนต์ก่อนนะแซ่บบ่ชาวใบลาบงัว
ดนดนดนจะหน่อยนี่คอยจะตั้งร้านค้าขายขนมอีก
โอ
เอ้
ยสุดยอด
อเตอ
สุมาจะมือซื้อซอยเด้อเป็นยังเจ้าไปอยู่ได้ปะ
เบิ่งดู เออของเจ้าหั้นแหล้วอยู่ข่อยพอเช้าเนี่ย
อืม ไปไหนอยู่
บ่ค่อยแล้วเช้านี่
มีคนเอาไปกินละเมื่อนะนี่เลยนะ
อ้าย
นะ
พวกเจ้าอยากได้กระทาภาษาเราถึงบ่
อ่ะ
กระทาหาเงินคำนะอยากได้บ่
หือ
บ่บ่บ่เอาบ่เอาสุมาบ่เอาคาถานะสุมาสิหาอันโดยบ่ใช้คาถาเนาะ
แม่น
คอยก็บ่ได้ใช้กระทาคือกัน
แม่นบ่
เลย
โอ้มาลูขี่หมูมาทาบ่
<laughs> ขี่มามาลามเลย
เอาเอามายังเฮ็ดน่ะสบาย
<laughs> <laughs> สดแท้
สบายเอามายังเฮ็ดน่ะพู้
ใส่เห็ด
นี่ถึงหัวเจ้าดิ
เห็ดเห็ดเห็ดพ่อแม่คอย
แม่นบ่
ดังพ่อแม่คอย
อืม บ่เธอละเมื่อยเนาะตื่นแต่เช้าเนาะ เอาตื่นแต่เช้าบ่สบายมื้อเช้านี่
เลย
จักโมง
สองสี่ หก แปด สิบ สิบสองสิบสี่
เออบ่ได้กินอันนั้นสบายเลย
สิบหก สิบแปด เก้าสอง
ว่าสิกิน
สองเซน
ว่าสิกินตำหัวหัวสิไคร้กับหมากกระถินบ่ได้กินเลย
เลย
มื้อหน้าเนาะ
นี่นะก่อน
มื้อนี้อิ่มรับซิบเลยเนาะ
แม่นอีกหลับงัวแล้ว
เขายังหิวเขาอยู่เลยนี่
หิวข้าวอยู่
หิวอีกแล้วบ่เด่น
เอ้าจูไฟปิ้งซีนพุ่นแล้วผู้เจ้า แล้วข่อยก็สิได้กลับแล้วจักหน่อย
อ่าพอลุงแล้ว
ค่อยค่ำลงแรงเลย
พอลุงแล้วนี่เนาะ
เราเฮ็ดประตูแล้วก่อน
ค่อยลงแล้วนี่ก็ได้กลับละ
จะกลับบ่
ตอกจับซอยเหล้าตอกเขาเดียวนี่
คันเราเฮ็ดแล้วแล้วเราก็สิได้เอาเงินให้เราเลยแล้วเนาะพ่อน้องแพทย์
แม่นเราแล้วก่อน
โดยแบบเล่าเล่ามันเป็นกรรมกรเฮ็ดเวียกอยู่แล้วสิเจ้าต้องได้จ่าย
แม่นบ่
คอยบ่มีเออคอยบ่มีเงินเด้ เจ้าต้องช่วยเหลือสุคอย
คือบ่เทิดเฮ็ดนำเราก็แล้วแต่เราสิให้ว่าใดก็แล้วแต่เราเนาะ
แม่น
เดี๋ยวไอ้เถิดเขาจ้างตั้งหากอีกเราจ้างเถิดตั้งหากอีก
แม่นบ่
เออสมัครงานเฮ็ดนำกัน เราเฮ็ดร่วมกันกับเขาบักโกบักกี้ได้เดี๋ยวนี้นะเพื่อบ่ให้เขาเจ็บใจเงินคอยเสีย
แม่นบ่
โดย และคอยก็สิบ่แก้คืนอีกบ่แก้คืนหลัง
บ่เว้าคืนหลังเด้อ
โดย แล้วแล้วก็แล้วถ้าผู้ใดสร้างเรื่องสร้างปัญหาก็เขาจับกับมือ
แล้วแหละ
จับกับมือเลย
แม่น
จับกับมือ
วายว่าเป็นตาย้านแท้
เขาท่านโตผู้ใดแม่นว่าคอยบ่ได้เป็นคนเกี่ยว
โอ้คักปานหยังบัดนี้นะนอนมื้อแลงนี่
นั่น
ก็ไหวนอน คักแล้วบัดนี้
ถ้าว่าเขาอยาก
มีทั้งไผมีทั้ง
ไปสมมติว่าเขาสิไปฆ่าคอย
มุ้งกลาง บ่อนผ้าห่ม
ก็สิเจ้ากับเผาคอยตลอดอยู่นี่พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
หมอน สาดนอนข้าว
เขาสิฆ่าคอย
แม่น
กินดินอยู่
บ่ได้ดอก
ก็เบิดแหละทำนี้แหละคนสิเอาซำใดตุ
ผ้าห่ม ผ้าห่มหมอนสาดผืน
ข้าวกินดินอยู่หูแทง
มีหยังบ่แท้ โอ้ย
อืม
พอดีว่าไปทั่วทีป ข้าวกินดินอยู่มีอยู่มีกิน
ถ้าผัวคอยอยู่ๆก็ตายคอยสิมี
แล้วก็
กำลังใจอยู่สบถ้าถ้าว่าคอยมีเฮือน
โอ้ยอยู่นำกันนั่นแหล้วเจ้าฮะ
นี่
แค่นั้นแหละคอยจึงบ่ให้ผัวคอย
เจ้าบ่ต้องไปไสเด้อบัดนี้เด้อ
เลย
ถ้าเจ้าไป
คอยจับผัวคอยนะคอยจับ
ทางสบายถ้าเจ้าไปบ้านนั้นบ้านนี้แล้วคนสิมาเอาเรือนเจ้าเด้
แม่นแล้ว
ไผสิมาเอา
เอาแล้วกัน
นี่เอา
เฮือนมันอยู่
เจ้า
แล้วถ้าเจ้าไป
ในนี่มันปบบ่ได้ดอกเฮือนเฮาพังไว้เลย
ถ้าเจ้าคนนั้นน่ะสิมาเอา
โอ้
เขาสิเอาก็ให้เขาเอาเลยเขาเอาเฮือนเขามาเอาได้
ย นั่นๆๆบัดไอ้
ยันคอยทันแล้วคอยตีตาย
บัดไอ้เทิดลูกเราบอกเราถมเสาสองเสานั่นเด้อ
ถมเสาสองอันเลยเด้อ
จำ พยายามมันแล่นไปนะเด้อ
เลย
น้ำเต็มอยู่ฮะ ผมขึ้นอีกอ่า
คักเลยเนาะบ่ต้องแพ้
คักคักคัก
คักเทกงามเกินคาดบ่
เกิดคาดแล้ว
ลุงเราเห็นแล้วแหละ
ยังยังเรายังตอกตะปูป๊อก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 อยู่ เออเดี๋ยวแต่ตัดสังกะสีเนาะพ่อลุงเนาะ เออยังตัวกลางแม่นบ่ ป๊อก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 
แล้วมีมีมีบ่โตโตเฮาล็อกนะ
มี
เล็กสอดและเฮาพุ่นนะฮะ
มี
มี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 เดี๋ยวสิเอากอดมาให้
ก่อนแล้วเฮาก็ตอกกระปูงอใช่เนาะ
แม่นดอกกอดจึกจักนอนโลดบัดนี้บ่ต้องย้านโจรเข้า
อืม ไอ้ในนี่ก็มีแต่กำแพงวงมนนี่
ดีนะตะปูคันมันเหลือนี่เฮาสิเก็บไว้เฮ็ดห้องน้ำ
แม่นเดี๋ยว
เอาไปโลดตัวใดเรือ
บ่แล้วเอาไว้นี่แล้ว
บ่สิเก็บไว้เฮ็ดคือเก่า ตะปู เก็บไว้
เฮ็ด
นั่นน่ะ
ตอกห้องนอกห้องน้ำ
ห้องน้ำสิยากเนี่ยเฮาขุดเอาประมาณ ประมาณ สี่เมตรแล้วมีท่ออีกใส่
กุดสี่เมตรผู้
ใส่ปูนเออปูนนี่ซ่อมมันอะไรเขาขาย
ละแสน
สอบละแสน
เอา เจ้าขุดได้บ่ขุดขุมห้องน้ำ
ได้
เดี๋ยวมื้อหน้าให้เจ้าขุดกับบ่าวเทิด
เลย
เคยเฮ็ดบ่
เคยเห็ด
สองคน
และเอากระพุ้ยกระพุ้ยโตซีน่ะเจาะก้นมัน
เออ เจ้าเคยไปขุดรับจ้างบ่
เคย
เจ้าก้นมันเฮ็ดหยังน่ะ
เจาะก้นมันพังมอง ระบายขี้
แม่นแต่บ่
ไอ้ขุดแต่หลุมซื่อๆนะขุดหลุมลงแหละ
อ่าพี่น้องบาดนี้เนาะโอเคพี่น้องเด้
ให้เจ้าขุดได้บ่
อจบคลิปกันเด้อบาดนี้
แล้วเจ้าสิใส่ท่อเอาบ่
ให้ท่อเอา
เรียกว่าใส่กระพุ้ยแบบกระพุ้ยตัดนั่นตัดเอา
บ่
เจาะก้นมัน
ฉลาดเลยเนาะ
แม่น
มาเด้ มื้อนี้ใครแน่ฝนตกเนาะ
ฝนตกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อืม ใจดีใจน้ำสาวใบ เรื่องเฮ็ดหัวเฮ็ดแค่นี่ก็ รอเบิ่งอีกก่อนลักหัวนี่ ต้องไปตัดอยู่ไสสาวใบ
บ่ฮู้เฮาบ่ฮู้
เฮ็ดก็ต้องได้เฮ็ดเอาทอแต่หอบเฮือนแล้วก่อนเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดทางซอยเด้
แม่นเพราะว่า
แค่เพิ่นดุดถิ่มเด้
ลังเนี่ยประมาณประมาณห้าสิบหลักก็พอแหละ
เดี๋ยวทางซอยนี้
อืม
ไอ้
หึ
ห้าสิบหลักเห็นห่างๆก็ใส่น้ำมักจับสามเซนก็พอ
จักมันเด่นใช่นะหมกจับ
จากเบิด เออห้าสิบลัก
มันก็หอบเลยนี่ห้าสิบหลัก
อืมอืมอืม
บ่ฮอดพุ่นนะจิบหลัก
ไปสีฮอดฮอดห้าสิบสบาย
บ่แล้วมันทางยาวมันห้าสิบ
ลักละเม็ดบ่
<laughs> แล้วเลยไม่ไปกันนั่นผู้ทางนี้ก็ต้องได้ใช้เด้จังว่า
แล้วเฮ็ดประตูอีก
แม่นความเล่าเลย เนาะ
อืม
ออกมาพี่อีกประตูเข้านี่พกดูนี่แหละ ปาตอพอลุงเห็นแล้ว เกือบแล้วเนาะพอลุงเนาะ
แล้วอันนั้นประตูนะประตูรวมผู้ใดอยากไปก็ไปนะประตูนอกนะ แล้วประตูเฮือนนี่
แล้วอยู่ดอกเขาว่ามื้อนี้นะ เอาตะปูเอาตะปูหมวกบ่พ่อลุง
คือหมวงเนาะสามัคคีเด้
โอ้แม่นแม่นแม่นตอกรถกล้องเบาหลีงามอีหลีเนาะ
เดี๋ยวว่านะพ่อน้องแพทย์
สินอนบ่นี่น่ะ อยากนอนบ่
บ่เคยเจ็บคอ
เดี๋ยวนอนแล้วจะข่อยสิเมื่อเด้
บ่
เฮ็ดได้ซะ
ให้เราให้เราให้ประตูล็อกแมวก่อน
ให้เลยประตูแล้วก่อน
ให้นะ เลย
แล้วก็บ่ได้ใส่มื้อนี้น่ะสบาย
เป็นหยัง
เพราะข่อยยังบ่ทันได้ซื้อกรมาซ้ำมื้อเช้านี่เป็นมื้ออื่นแล้วสิซื้อกรมาล็อกให้ เด้อ บ่มีอัน โจรดอก เนาะ เอ้อนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ข้าวสาร กระตุกน้ำ ก็โอเคแล้วฮะ
ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้
น้ำบ่ได้ต้องไผบ่ไหม้
โตของคอยนะ
อ้าวมี
ไอ้เทิดพักผ่อนบ่ได้นี่
แม่น เสียงดังก๊อกๆ
เราสิพักผ่อนนะเราลงไปเห็นใส่ปลาเตาน่ะ <laughs> เรามีซองโต้ไว้เดินนะคะ เขาอยากได้แต่โทรศัพท์ก่อนนะใหญ่สิเขาจุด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 นี่เยอะ
ยังซื้อบ่ได้โทรศัพท์
มีเงิน
บ่มีเงิน
โอ้ยสักวันเดียวคอยสิมีคือกันแหละ
เอาถ้า
เอ
แม่นว่าเราต้องสู้เด้อ
อดีๆๆสักวันจะต้องมีสบาย เด้อจะต้องหา สู้
คอยหาเงินคอยเก็บมันได้ที่ไอ้เถิดอะไรคันเห็นเงินอะไรอยากขอ
สบ
เออ่ บ่เทิดว่าจะขอไปซื้อ
ขนมกิน
ต้มขนมบ่
นะ
ไปมานะ
อืม
คนไปไล่งัว
ไปก่อนอันหนึ่งเนาะ
ไปใช้บ่ลิ
ไปก่อนอันหนึ่ง
<laughs> เออประตูใกล้สิแล้วแล้วเด้อ
โอ้ อันแล้วมาเบิ่งพอลุงตีประตู
นี่พี่น้องเนาะ น้ำนี่กินจักมื้อสิหมดนี่
โอ้ยสองคนเฮานั้นเป็นอาทิตย์
สองคนเป็นอาทิตย์โอ้นี่ละพี่น้องเอ้ยสังเกตเบิ่งเอาเราว่า ฮู้ความส่ำใดหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ อ่า ในไสหวดอะบาดนี้สบาย
ปวดปุ่นชุบ
เออบ่ได้เก็บมาไว้พี่เนาะฝนตกห่ำเด้อ
เลย
แล้วเจ้าก็เก็บมาเมียนไว้ <coughs> ขวดบ่าไว้มันละหัวมันก็บ่เป็นเนาะ
เลย
หวยบวงมาแล้วก็เฮ็ดทิ้งไว้มื้ออื่นเนาะ
นี่เฮ็ดหานอยู่นี่อีก เฮ็ดหานเอาไว้ถ้วยบวงอยู่หันน้ำเตี้ย
อืม อืมๆ
แหละพี่น้อง
เฮ็ดทานไว้ถ้วยบวง
เอาอัพใจ กันหมากันแมวขึ้นว่าซั่นซะกันขโมยแน่เพราะว่ามันปลอดภัยความปลอดภัย
แต่คือตู้ก็มีนะตู้แบบเอาไข่
ฮะ
ไว้เสียบ่ไว้ไว้ของกินบ่ให้แมวกินได้
โอ้ อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ซีนตรงซีนตอกเราก็ได้ เขียง อืม กระติกน้ำ ติบข้าว ครกสาก ดีใจดีใจ
เต็ด จะเป็นยังเฮ้ย
ถามมึงบ่เทิดดูจะเป็นหยังอะนะ เราคือนอนบ่สบายบ่
โอ้โห มันจะเตาอะโบ
ฮะ ถามเบิ่งดู
ไอ้ ไอ้ จะเป็นยัง โคกของมึงไร
เราอยากนอนบ่ อืม อย่าแล้วอย่าแล้วซั่นน่ะเราพักผ่อนโลดอยากนอนก็ได้ แต่ข้อยก็เบิ่งพ่อลุงนี่เลาเฮ็ด นี่แล้วก็
ไอ้เถิดนั้นมานอนก็คือเรามักลักไปบ่เห็น
ใกล้สิแล้วแล้วเด้นี่พี่น้องเอ้ย
พออยากได้ประตูล็อกมันจังเราจังบ่ลักไป
นี่นะ จะประตูล็อกบ่เทิดไว้บ่ เดี๋ยวมื้ออื่นข้อยซื้อล็อกมาเด้อ
ใส่กุญแจทางนอกทางในกลางคืนก็ใส่กุญแจไว้จะเชื่องไว้ลูกกุญแจแล้ว
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้ลักอันพอได้ล็อก พอได้ลักแล้วพอได้ล็อกไว้ ตรงประต่าง เนาะพี่น้องเอ้ย ฮ้าย ถือว่า เสร็จพี่น้องเอ้ย เรือนซานก็พออยู่พอเซาก็ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเอ้ย
อะไรไปเกาะยังอีกอันนั้นน่ะ
เราคือสิบ่ไปไสดอกบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เบิ้งความมันดื้อนะ
นี่แหละพ่อลุงเพิ่นก็กำลังเฮ็ด
ไอ้เถิดนะมันอยู่ดี ตรงนี้ได้ยินน่ะ
เนาะ ยังแต่ห้องน้ำห้องในพี่น้องเอ้ยเนาะ ห้องน้ำห้องในนี่ก็ยังอยู่ส่วนว่า สมมุติว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่อยากสมทบหรือว่าออกห้องน้ำห้องในทำบุญนำกันก็ ทักมาได้พี่น้องเนาะอันนี้ก็ได้ถ้าว่าอยากช่วย
น้อยเขาก็เอาเงินมาให้อีก
แต่ว่า ทางแม่เพิ่นก็รับปากอยู่พี่น้องเนาะถ้าบ่มีคนช่วยบ่มีคนช่วยเพิ่นก็สิเฮ็ดเอง เนาะ ทางห้องน้ำห้องใน อยากอยากมีคนสมทบนำเราก็แจ้งไปพี่น้องเนาะ ว่าเออข้อยออกท่อเด้อข้อยออกสังกะสีเด้ออิหยังก็ได้คือกันพี่น้องเอ้ย ส่วนห้องน้ำนี่ก็สิได้เฮ็ดแบบ คล้ายๆบ้านเบาสิงนี่แหล้วเอาแบบง่ายๆเอาเนาะพี่น้องเอ้ย งบก็สิบ่หลายเฮ็ดไปส่ำนี้ ก็โอเคหั้นนะ เราเฮ็ดห้องน้ำดินมันก็ใช้งบหลายเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
คักระบาด นักกับบ่นักอะไรลูก นักหรอกถึงน้ำไม่ซื้อ
เอ
ถึงน้ำ
อคักอีหลี
ถึงน้ำมันก็ น้ำอย่างน้อย แห้งแล้วมันก็เบาๆดอกไม้
มันมันถึงน้ำบ่พ่อลุง
ถึงน้ำมันอยากบ่อยากนักกว่าอันนี้มันแห้งแล้วมันก็บ่เป็นหยัง
เออ อ่าๆๆ
ไม่ไม่ไม่แล้วมันจะออกมา
แม่นใหม่ๆหั้นแหล้ว
ไม่
<laughs> ถึงน้ำแล้วมันกัด นักคือว่านั่นแหละ
จะคือเลยไอ้
ฮะ ไม่ยังอะนะ ฮะ
แล้วระบาดนี่เนาะ เรื่อยนะ ไปเรื่อยๆ เอาไปเรื่อย
บอลิเลื่อย ถ้า เลื่อยเอาเคียงมาเดี๋ยวนี้ <laughs> เออ ดึงเลยบ่พ่อลุง ว้าโต มันสิบ่บาดบ่พ่อลุงอะนะ
เอาขึ้นเทิงเด้อตัวนี้เด้อ
ฮะ
เอาขึ้นเทิงบ่บาดอกเอาคูณออก
โอ้ขูดเอาทบเอา นี่ละพี่น้องโอ้
ก็เดียวมัน ว่าบ่บาด
อืม รูปเลยก็ได้ผู้
เออเป็นหยัง คนมันบ่มีหรอก
นี่แล้วพี่น้องเนาะพอได้อัดหน้าตรงหน้าต่างก็ได้อัดไว้บ่แม่นดอกว่าสิบ่อัดเลยก็ได้เนาะว่าสิคักกะลีก็บ่ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเนาะ สมมุติว่าคนสิลักก็เขาสิลักขึ้นไปเอาหยังกระจุงกระจาดเขางัดออกก็ได้ถ้าว่านั่นน่ะดี ก็ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วพี่น้องเนาะกันไก่กันกากันหมูกันมาเขาเวลาเราบ่อยู่แล้วให้เราอัดประตูไว้ ย่านหมูมามันสิขึ้นไปเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ละพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าแล้ว เนาะโอเคพี่น้องเอ้ย คลิปนี้พ่อน้องแฝดก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนจังใดก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ยเนาะพุ่นแหละเบาลีกำลังตัดอยู่ สิได้เมื่อละพ่อน้องแฝดก็ได้ อ้าวโอเคพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพยางลำเจ้าก็เอาขึ้นไว้เด้อสบายไปไว้ตารางเจ้าก็ได้ฮะ
แล้วพยางนั้นได้ค่ะ ไปที่เอาพยางดำค่ะ
ตารางเฮือนเจ้าหั่นเด้อ เอาโอเคพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอาไว้ห้องนี่แหละพยางดำ